ครับ มื้อนี้น้าปีมาใส่เบ็ดกบครับนี่ นี่กะสิใส่หม่องจังซี่ครับ ข้างทางเนาะครับ ตัวนี้เป็นทางครับ น้าปีขี่รถใส่เลยครับ ขี่รถมาใส่ ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อน้อยครับ แต่หาเหยื่อ เจอเหยื่อน้อยๆ จังซี่ครับ ใส่ทิ้งไว้จังซี่แหละครับ ก็สิไป นี่น้าปีกะติดเครื่องรถไว้อยู่ครับ บ่ได้นะครับ มาใส่ตามทางจังซี่แหละครับ ใส่เห็นบวกน้ำข้างๆ นี่ก็ใส่หม่องละคันสองคันครับ นี่หม่องนี้ก็ใส่สองคันครับ หม่องนี้น้าปีก็สิมาใส่หม่องนี้อีกนี่ครับนี่ ยามเบ็ดกลางคืนก็พ้อตัวแรกแล้วครับนี่ เป็นกบน้อยเนาะครับ ก็ยามสองสามหลังก็พ้อแล้วครับ เดี๋ยวน้าปีพาไปลุ้นคันหลังต่อไปครับ พ้อตัวที่สองแล้วครับ กบใส่โอเคขึ้นแล้วครับ จากตัวแรกที่มันใส่กระจิ้วหลิวนะครับ กบบ่ค่อยพ้อดี พ้อปลาดุกแล้วครับนี่ ตัวสวยๆ อยู่ครับ ปลาดุกนา คันที่ได้ตัวแรกครับนี่ น้าปีมายามอีกรอบนึงครับ เห็นดึงเลยครับ กบครับ มันมุด เดี๋ยวนะ น้าปีต้องวางโทรศัพท์แล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ เอาขึ้นมาได้ครับ ตัวที่สามครับ เพราะว่าตัวว่างหันน้าปีเฮ็ดหลุดเนาะครับ นี่ครับ หลัง 2 ทุ่มน้าปีมายามเบ็ดก็พอมีกินเรื่อยๆ อยู่ครับ ตัวนี้มายามรอบ 2 ทุ่มครับ ตรงที่มันหลุด กลับมามันกินอีกครับ นี่ครับ เลิกๆ มากอะ ถูกเรื่อยๆ อยู่ครับ ก็พอบ่เหงาอยู่นะครับ พ้อตัวงามของเขาแล้วครับ นี่กบตัวนี้ใส่ในสระครับ ใส่ในอยู่ครับตัวนี้ นะครับ ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะครับ เจอกบใหญ่นำเขาแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ น้าปีเห็นก็คุบก่อนเลยครับ ก่อนถ่ายคลิปนะครับ นี่ก็มายามเบ็ดตอนเช้าแล้วครับนี่ ตัวนี้น้าปีใส่เบ็ดปลากับเบ็ดไอ้กบปนกันเนาะครับ โอ้ ปลาดุกน้อย ตัวที่สวยอยู่ครับ ปลาดุกนานะครับ ตัวบ่ใหญ่แฮง นี่น้าปีใส่เบ็ดปลาไว้สองหลังครับ ได้สองตัวเลยครับ ตัวนี้ปลาค่อตัวงามกินปลาดุกน้อยครับ ผลงานยามเช้าคะแนนอยู่นะครับ นี่ปลาดุกมันติดหญ้าครับ ได้น้าปียันดึงหญ้าก่อน ยามเบ็ดมา 30 หลังกะแค่แน่อยู่ครับ หลังจากตัวแรกปลาเจอกบตัวแรกแล้วครับนี่ ผลงานสูงเช้าก็พอได้แกะอยู่นะครับ กบนา ตัวบ่ใหญ่ก็ได้ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ กบนายามเช้าครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ยามเช้าครับ นี่น้าปรีกำลังมายามครับ เห็นโดดมาแต่ไกลเลยครับนี่ กบตัวสวยๆ อยู่ครับ นี่ครับ ใส่ในสระในป่าจังซี่แหละครับ นี่ครับ กับพอเรื่อยๆ อยู่ครับ ตอนเช้า พอได้อันนั้นอยู่ครับ รวมๆ แล้วก็พอได้กินอยู่ครับ แถวนี้ มันใส่ในโคกในป่าจังซี่แหละครับ นี่ครับ น้าปรีใส่เบ็ดปลาไว้ สี่ห้าหลังผสมกับเบ็ดกบครับ ได้ปลามาพอได้ป่นหนึ่งอยู่ครับ นี่ครับ ผลงานทั้งตอนเช้ากลางคืนร่วมกันครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ ได้อยู่ประมาณโลกว่าครับ กบ พอได้กินข้าวครับ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายครับ ที่เบิ่งคลิปน้าปรีจนจบนะครับ ขอบคุณครับ